เก็ตไหมทำไมต้องให้เต้น ทำไมต้องให้รู้สึกตื่นเต้นให้รู้สึกแบบตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกดีอารมณ์ดีรู้สึกดีเพราะว่าดึงดูดแต่มันจะได้ดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาโอเคปะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ภาษากายคุณแบบ เอื่อยๆตื่นมาเหมือนจะตายดีไม่ตายดีจะตายแลไม่ตายแล วันนั้นน่ะดึงดูดเรื่องแย่ๆเข้ามาในชีวิตเลยค่ะคุณขา จริงไม่จริง ลุกขึ้นมาจากเตียงโอ๊ย ไม่อยากจะตื่นไม่อยากจะลุกตื่นขึ้นมาหน้าตาเนี่ย ดูกระจกแล้วตกใจตัวเองอะอย่างเงี้ยนะ พี่พิมพ์มา เข้าใจปะสมศรี ทำไมต้องเปลี่ยนภาษากาย รัชนีมาสวัสดีทุกคนนี่ค่ะเริ่มตึงนี่ค่ะโอเคเริ่มแล้วนะคะองค์ลงแล้วนะคะเครื่องร้อนเลยนะคะ เก็ตไหมคะ ไอคนที่อยู่เฉยๆจืดๆชืดๆอยู่เรียบร้อยเรียบร้อยอะดึงดูดอะไรไม่ได้หรอกค่ะ3 ปีมันก็อยู่ที่เดิมสมศรีนะอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะละลิกละลีเบิกบานค่ะทำไมต้องละลิกละลีคะทำไมต้องเบิกบานนี่แหละ พลังงานมึงโลแบตเตอรี่มาก เฉยๆเงียบๆนิ่งๆเป็นไง ดึงดูดอะไรไม่ได้เลย